Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะไปเมืองมัลลิกากัน และจะบอกว่าสองหนุ่มของแม่ก็คือพร้อมมากนะคะเต้นเต้นเต้นเย้
ไม่ต้องลงค่ะ อยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ
นี
บาบาดูเลย
่ โอ้
บาบาดูอะไร
ต้นไม้สวยมากเลย
คุณหลวงของมามีหลวงวายุ
ไม่ดูใจ
กับหลวงวาตะ นี่หล่อมากๆเลยชุดพร้อมมาก นี่ <laughs> ชุดจาก Brooklyn and Brighton นะคะเผื่อมีใครอยากรู้คือแบบดีงามมากเยอะตะกี้หนูบอกว่าอะไรมีสวยอะไรคะ Oh my god อะไรโอ้ <laughs> วิธี ไม่สวยเลยนะ
ไม่ตัวมา
ได้ยินไหมคะทุกคน <laughs> แต่พูดชมแม่ยังอ่ะวันเนี้ย
<laughs>
เอาหัวเราะอะไรอ่ะ ฮะ อะไรลูก ตะรถไปแล้วเย้
เย้ รถดุน
รถขึ้นอ๋อรถขึ้นเขาไปแล้วรถไปแล้วเย้
เย้
ตูดตูดตูดพี่วายุ
เย้
อ๋อโอเคมาแล้วนี่นา เย้
ลงมามีรถไป
ทุกคนค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเมืองมัลลิกาแล้วจ้า อลังการมากทุกคนเจ๋งมากเลยแล้วทุกคนคือแต่งตัวเหมือนอยู่ในรศ124จริงๆเลยนะจ๊ะโอ้โหอลังการมาก ใหญ่โตมากค่ะทุกคนร้านรวงต่างๆเราก็ต้องซื้อบัตรกันก่อนนะคะนี่เขามีให้เช่าชุดด้วยซึ่งแน่นอนว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นชุดไทยนะเราก็อยากจะมีความเป็นแม่หญิงใช่ไหมจ๊ะผู้ใหญ่200เด็กนะคะ100ถ้าเป็นเบบีก็ไม่ต้องจ่ายค่ะแล้วก็ชุดไทยเขาก็จะมีเป็นเซตแบบนี้นะนี่มีแบบพรีเมียมด้วย พี่ติ๋มพี่จอยก็จะได้เป็น พี่ผินพี่แย้มนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ถามเลยว่า อยากจะเป็นหรือเปล่าไม่เป็นไรทางเราก็เลือกชุดแล้วนะคะนี่โบจะเอาเป็นสบายจีแบบนี้นะสีชมพูหวานๆนะคะ แล้วก็นี่อันนี้เขาเลือกให้พี่ตั้มอยู่
ลองดูก็ได้นะ
นี่พี่ตั้มก็ลองอยู่สีม่วงสีม่วงก็สวยนะ เท่สุดๆเลย และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเมืองมัลลิกาแล้วนะคะดูสิคะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะนี่เป็น ท่านขุนวาตะนะคะอันนี้เป็นใครนี้ พี่หมื่นวายุแล้วคนนี้ใหญ่สุดต้องเป็นคุณพระแล้วไหม
เป็นอะไรก็ได้
คุณพระตั้มบิลีและท่านนี้นะคะเป็นแม่หญิงบัวบริงค่ะ หนูเป็นอะไรนะ อ๋อนี่ตาตะเนาะ แล้วเนี่ยนี่ใครคะ
นี่
อ๋อนี่บิวโอ้คนนี้ตอบให้ทุกคนเลยค่ะ
นี่จ้ะ
แล้วคนนี้ใครคนนี้
นี่
มิมิ
ป๊า
อ๋อนี่ป๊าป๊าโอ้ตาเก่งจังเลยมิมิป๊าป๊า
ป๊า
รถตะตะ
ตาตาจะเป็นรถทัวร์แล้วเหรอตอนนี้
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยเนาะ ไปเลย ตรงนี้นะคะเขาก็มีให้นั่งรถด้วยเก๋มากๆเลยนะ ไปไหนนะไปไหน
มี จี้ได้เฮ่ไหมเฮ่ไหมกำมือกำมือกำมือพี่ยุกำมือเฮ่
โอ้
เฮ่ เฮ่
ตาก็เฮ้ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะจ๊ะ นี่ข้างในก็จะบรรยากาศแบบ โบราณโบราณแบบนี้เนาะ อ๋อ เป็นอย่างนี้ค่ะ มีขายของ อัน <laughs> ไม่เดินเลยให้อุ้มตลอดเลยเจ้าค่ะ น่ารักจังเลย 10 สตางค์ อ๋อ อุ๊ย อันนี้เขาขายจริงๆด้วยใช่ไหมอะ นอกจาก พี่ๆทุกคนเขาจะพูดเจ้าคะเจ้าขากันแล้วนะคะ เราก็มีการแลกเงินให้เป็นอัดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะ นี่นะคะ เป็นเงินที่คุณพี่ให้ค่าเอาไว้ช้อปปิ้งเจ้าค่ะ <laughs> น่ารักมากๆ ข้ารวยนะเจ้าค่ะ ข้ามีอยู่2พวงทีเดียวเชียว
3
อ้าว ตกลงมีกี่พวงเอาหาย
ซื้อมา3พวง
อ๋อ คุณพี่แลกให้ข้า3พวงหรือเจ้าคะ ไปข้าจะช็อปให้กระหน่ำใจเลยเจ้าค่ะ ข้างในนะคะ ก็จะเป็นอีกเมืองนึงเลย สวยมาก เหมาะแก่การถ่ายภาพนะคะ แล้วทุกคนก็คือแต่งตัวแบบใส่สบายแบบเข้า กับสถานที่มากๆเลย
เสือค่ะ
ว้า ว มามีกลัวหนูตกน้ำไง หนูต้องมาอยู่ใกล้ๆมามี
เออ
โอเค
ไปไหนแล้วลูก
มามีกลัวมากเลย ไปค่ะ
พี่ยุอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ เห็นบอกว่ามีขายแบบเครื่องคาวเครื่องหวานด้วยนะคะ มีขนมไทยนะคะ เฮ้ย อันนี้คืออะไร อันนี้คือข้าวเหนียวแก้วใช่ไหม กินละ2สตางค์เท่านั้นเจ้าค่ะ มีขนมเบื้อง ป๊าทำอะไรคะ
จะกินหมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ ป๊าป๊าตามกลิ่นมาเลยนะคะ นี่เขาก็ย่างกันอย่างนี้เลย ไม้ละ3สตางค์ ขอบน้ำใจเจ้าค่ะ
ลองกี่ไม้ก่อนลองเอามา2ไม้ก่อนก็ได้ครับ
โอ้ยอัญชันมะนาวดีกว่า ดื่มที่ร้าน4สตางค์ถือกับ6สตางค์ ราคาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราดื่มที่ร้านเลยดีกว่าเนาะ ว้าว น่ากินมากเลย นี่ค่ะมาแล้วค่ะ2ไม้ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ แม่หญิง buablink จะมารีวิว หมูสะเต๊ะค่ะ
หยิบไม้นั้นไม่ได้ไม้นั้นต้องกัดตรงโคนไปแล้ว
กัดตรงโคน อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ กินได้ค่ะ
เขาหมักอร่อยนะ
หมูเด้งดึงดี แล้วก็หอมกลิ่นแบบควันนะคะ เสียดายเขาไม่มีน้ำจิ้มแบบที่มันเป็นถั่วๆแดงๆอ่ะ เป็นมีแต่น้ำจิ้มอาจารย์นะคะราดลงมา ก็ถือว่าใช้ได้
เอาล่ะ คราวนี้ไม่มีแตงกวาละ
อ่ะครับ คุณพระตั้มวิลิเชิญรีวิวค่ะ
อร่อยกินได้แล้วอร่อยจริง
น้ำอัญชันมะนาวนะคะ สดชื่น ป๊าป๊ากินหมดแล้วอย่างรวดเร็ว ใช้เหรียญอันนี้ในการจ่ายอันนี้5 สตางค์นะคะ จะเอาอันนี้ชิ้นละ2 สตางค์ฮะข้าวเหนียว นี่ได้ นี่น่ากินมากๆเลย นี่อันนี้ทำเป็นเมี่ยงคำนะคะ น่ากินมากๆเลย อุ๊ยกล้วยทอดข้าวเกรียบปากหม้อ คุณพี่ลองกินอันนี้ไหมเจ้าคะ
ไม่เอาเดี๋ยวจะกินอย่างอื่นมีของกินเยอะไปหมดเลย
อ๋อของกินเยอะมากเลยอ่ะ เราต้องแลกเงินเพิ่มแล้วเนี่ย ชิมให้ดูนะคะ อร่อย สวยค่ะ มีแบบขายงานศิลป์ด้วย นี่นะคะ ชื่อร้านวาดจันทร์นะคะ มากันได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่แบบใหญ่มากๆนะ ถ้าใครมากาญจนบุรีก็แนะนำให้มาเลยนะคะ บรรยากาศแบบไทยๆอย่างนี้นะคะ ดูดิท้องฟ้าแบบโอ้โห อลังการเวอร์มาก นี่มีน้ำพุนะ ข้อเสียของที่นี่เลยก็คือร้อนมากค่ะทุกคน ร้อนแบบร้อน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 จริงๆ เป็นเรือนไทย แต่ก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะค่ะ เรือนจากพิกุลนะคะ สองโซนนี้มันก็น่าจะเป็นแบบว่าที่กินข้าวเนาะบี
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราก็กินไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าเบบีง่วงมากๆค่ะ เราก็เลยพากลับรถไปแล้วนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ เดินทางดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ love มากๆ มันอาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ้าค่ะ